การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนน้ำท่วม แม่ยังไม่มารับ เป็นปิดเทอมที่เงียบเหงาค่ะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ก่อนปิดเนี่ย ยอดวิวน่าจะยังดีกว่านี้อีกนะคะ เอาเป็นว่าถ้าอยาก support พี่ ฝากแวะไปช่องแยก Lovely Sakura Grow Up บ้างนะ อายุไม่ถึง 13 ก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส แม้ว่าตอนนี้ Facebook จะไม่ต้องการผู้ติดตาม 5,000 แล้วก็ตาม ก็ขอฝากแฟนเพจแตงกวา Lovely Sakura ด้วยนะคะ แวะไปดูคลิป เลื่อนดูโพสต์ก็ยังดี เนื่องจากเคยมีคนขอไว้ให้ทำแนวน้ำท่วม แต่ขอเป็นเสียงพี่ไม่ใช่ AI ก็ขอใช้ชื่อตัวละครจากน้องคนนี้เลย ครูคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่คะ ทำไมอยู่ๆน้ำท่วมฉับพลันแบบนี้
นั่นสิคะครู
เด็กๆจ๊ะ อยู่ในความสงบก่อน อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปนะ พอดีว่าเขื่อนมันแตกจ้ะ ยังไงหน่วยงานของเมืองเราเขาต้องจัดการแน่นอนจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนเอาไว้ก่อน
ไม่นะ แย่แล้ว ฝนก็ตก เขื่อนก็แตก ถนนก็ขาด แล้วเราจะไปรับลูกเรายังไงล่ะเนี่ย เอาล่ะ ตัดสินใจแล้ว คนดีของแม่ ด้วยเกียรติยศ นักแข่งรถเหรียญทอง เราจะไปให้ได้ แม้ว่าจะมีอะไรขัดขวางก็ตาม
อะไรนะคะ เจ้าหน้าที่ทางหลวงเหรอ ถนนที่มาฝั่งทางสวนสนุก ขาดงั้นเหรอคะ ไม่นะคุณพระคุณเจ้า ถ้าเป็นอย่างนั้น คนดีเป็นห่วงคุณแม่แย่เลยค่ะครู คุณแม่ของคนดีขับรถมาจากทางนั้นค่ะ
เฮ้ย คนดี ไม่เป็นไรนะเพื่อน คุณแม่ของเธอน่ะ เป็นสาวเท่สาวเก่ง เขาไม่เป็นไรหรอก
นาเดียก็รู้ว่าคุณแม่ฉันเป็นนักแข่งรถ ท่านใจกล้าบ้าบิ่นมากเลยนะสิ
เอาน่ะคนดี มิชาว่าอย่าเพิ่งคิดล่วงหน้าเลยนะ คิดบวกแบบนาเดียเอาไว้ก่อน
อ้ายตายแล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้าของมีค่า เงินทองของฉันลอยตามน้ำไปหมดแล้ว ให้ตายสิว่ายลงไปเก็บก็ไม่ไหวด้วย โถเว้ย อุตส่าห์โกงมาได้จากพวกลูกหนี้ แล้วก็คนที่มาเช่าบ้านแท้ๆ
ยายป้าสีนี่เองก็นึกว่าใครมารำพึงรำพัน สมควรแล้วนิสัยคดโกงเป็นที่หนึ่ง แบบเนี้ยขอให้เงินทองของแก ไปหาคนที่เดือดร้อน จะได้ได้บุญได้กุศลบ้าง แม่ฮะ ผมหิวจังเลย เรายังไม่ได้กินอะไรมาตั้ง3 วัน ลูกรัก ดูนู่นสิจ๊ะ คุณพระคุณเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือเราแล้ว เป็นยังไง คนดี ติดไหม
ติดนะ แต่ว่าคุณแม่ไม่รับสายน่ะ แสดงว่าโทรศัพท์ยังอยู่ดี แล้วตัวคุณแม่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ใจเย็นก่อนเพื่อน คุณแม่อาจจะยังไม่ว่างก็ได้นะ
ว่าไง แคทบัตเลอร์ นายมีหน้าที่ดูแลเมืองซากุระไม่ใช่หรอ แล้วตอนเนี้ยควบคุมระดับน้ำได้หรือยัง
นู่นไง เห็นไหมล่ะ ว่าตอนนี้น้ำเริ่มลดลงไปเรื่อยๆแล้ว
ดีมากจะได้ไม่เสียชื่อ
แล้วเธอรู้หรือเปล่า น้ำอะไรเดินได้
หืม
ก็นู่นไง น้ำตื้นยังไงล่ะ ดิฉันนักข่าวภาคสนามค่ะ ในขณะนี้ระดับน้ำจากการที่เขื่อนแตกฉับพลันลดลงแล้วนะคะ โดยฝีมือของหน่วยงานและฮีโร่ของเราแคทบัตเลอร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยดูเหมือนท่านผอ.จะออกมาเดินวนจงกรมหน้าโรงเรียนเหมือนเดิมแล้วนะคะแหมชีวิตติดเดินจริงๆอดเดินไม่ได้
เฮ้ยเห็นเปล่าผอ.โรงเรียนเราอ่ะชอบเดินขนาดลุยน้ำเลยเหรอวะ
เอ็งก็รู้นี่ว่าแกมาเดินแล้วแกก็กลับบ้านชีวิตแกก็วนลูปอยู่แบบนั้นแหละ ดูสิคนดีน้ำลดลงไปตั้งเยอะแล้วเราเดินชั้นหนึ่งได้แบบเนี้ยแสดงว่าเดี๋ยวคุณแม่ก็มาแล้วล่ะ ฮะเฮ้ยทุกคนนั่นมันอะไรน่ะ อ้ายนี่น้ำลดลงแล้วสินะ ในที่สุดก็ลดสักที
คุณแม่คะ คุณแม่ตัวเป็นๆนี่นา คุณแม่ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ แต่ทำไมหน้าคุณแม่
อ๋อ คนดี สาหร่ายนะลูก พอดีว่าแม่เข็นรถลุยน้ำไปซ่อมที่อู่ แล้วก็ไม่ทันระวัง เนี่ยเหนื่อยก็เลยขึ้นไปนอนข้างบน แล้วก็ห้อยตัวลงมานี่แหละ
ช็อต feel ไปไหมเนี่ย นิชา นาเดีย เมื่อกี้เจ้าพวกนั้นมัน
ไม่น่าทันแล้วล่ะ วิ่งป่าราบไปแบบนั้น เข้าใจผิดทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวไปแล้ว
เออครับ นั่นใช่พี่แจ็ค รายการ The Ghost Radio สินะครับ คือตอนเนี้ยเมืองซากุระได้เพิ่งประสบเหตุ เขื่อนแตกน้ำท่วมนะครับ แล้วก็มันน่ากลัวมาก มีผีเอารถมาให้ผมซ่อมครับ เรื่องจริงนะครับ
เป็นเรื่องแนวเฮฮาวุ่นวายตามสไตล์ช่องนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะอ่ะต้องฮิวพี่หนักๆแล้วล่ะ เพราะว่าพี่เนี่ยรับศึกหนักเลยนะคะ ไหนจะต้องดูแลช่องหลัก และต้องทำช่องย่อยให้ผ่านด้วย ด้วยการกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ให้ขึ้นฟีดมากยิ่งขึ้น ส่วน FC ใหม่นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกคอนเทนต์ทุกการ์ตูนของช่อง Lovely Sakura แล้วล่ะก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
นี่คือช่อง YouTube Lovely Sakura เจ้าของช่องชื่อ แตงกวาเรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกม